วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปวิทยาลัยวิจิตรศิลป์ส่วนกลาง นายสวีหยางเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีนประจำวิทยาลัยวิจิตรศิลป์ส่วนกลาง นายหลินเม่า อธิการบดีวิทยาลัยวิจิตรศิลป์ส่วนกลาง เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ทรงฟังการบรรยายสรุปการดำเนินงานของวิทยาลัย เป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาด้านศิลปะ ในกำกับกระทรวงศึกษาธิการของจีน มีแผนกและสาขาเฉพาะทาง สิบหก สาขา เช่น จิตรกรรมและพู่กัน การวาดภาพสีน้ำมัน ภาพจิตรกรรมฝาผนัง ประติมากรรมการพิมพ์ การออกแบบ สถาปัตยกรรม การออกแบบผังเมือง และการฟื้นฟูงานศิลปะ วิทยาลัยเปิดสอนหลักสูตรเฉพาะทาง ตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ร่วมมือกับประเทศต่างๆกว่า เก้าสิบ ประเทศ มีอาจารย์และเจ้าหน้าที่ประมาณ หนึ่งพัน คน นักศึกษาระดับปริญญาตรีและปริญญาโทมากกว่า หกพัน คน นักศึกษาต่างชาติรวมถึงประเทศไทย วิทยาลัยมีความร่วมมือกับประเทศไทยหลายครั้ง เช่นจัดนิทรรศการศิลปะนานาชาติ การสัมมนาและการประชุม โอกาสนี้ทอดพระเนตรห้องเรียนเขียนอักษรจีน วิทยาลัยมีหลักสูตรการสอนศิลปะจีนโบราณ อารยธรรมจีน สืบทอดมายาวนาน มีคุณค่า ไม่สามารถทดแทนได้ ควรศึกษาอนุรักษ์และสืบทอดต่อไปให้คนรุ่นหลัง วิทยาลัยเปิดหลักสูตรเฉพาะให้ผู้เรียนศึกษาทั้งทฤษฎีและการฝึกฝน โอกาสนี้ทรงพู่กันจีนคำว่า อี้เต้าฉางชิง ความหมายคือ มรรคาแห่งศิลปะเป็นนิรันดร์ จากนั้นทรงพระดำเนินไปพิพิธภัณฑ์ศิลปะจัดแสดงผลงานศิลปะของนักศึกษาและศิลปิน ทั้งนิทรรศการถาวรและนิทรรศการชั่วคราว ทอดพระเนตรนิทรรศการภาพศิลปะจีนสมัยใหม่ เป็นนิทรรศการหมุนเวียน จัดแสดงระหว่างเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แสดงผลงานศิลปะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และพัฒนาการของศิลปะจีนสมัยใหม่ คัดเลือกและรวบรวมผลงานศิลปะจีนที่โดดเด่นจากศตวรรษที่ ยี่สิบ มากกว่า สองร้อยหกสิบ ชิ้น แบ่งเป็น สาม ส่วนตามช่วงเวลา ได้แก่ช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ท่ามกลางความไม่สงบทางสังคม เกิดศิลปะจีนแนวใหม่ เป็นช่องทางในการสื่อสารอารมณ์ ความคิดเห็น และให้ความรู้แก่ประชาชน เป็นช่วงเวลาสำคัญที่ศิลปะจีนก้าวสู่ความทันสมัย เรียนรู้วิธีการจากศิลปินต่างประเทศ ช่วงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันห้ ห้าร้อยสิบเก้า ศิลปะยุคหลังการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นงานศิลปะที่สื่อสารกับประชาชน โดยเฉพาะกรรมกร เกษตรกร และทหาร ศิลปินยุคนี้ได้รับอิทธิพลจากสหภาพโซเวียต และยุโรปตะวันออก การพัฒนาศิลปะที่มีรูปแบบและเอกลักษณ์ของจีนควบคู่กันไป ผลงานศิลปะเน้นการแสดงพัฒนาการทางสังคม และชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน เช่น ภาพวาดสีน้ำมัน วีรบุรุษแรงงานของนายบูโจเหริน และช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม การปฏิรูปและการเปิดประเทศของจีน สังคมเปลี่ยนแปลง และเป็นช่วงพัฒนาศิลปะครั้งใหญ่ ศิลปินยุคนี้เน้นประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม พฤติกรรมของมนุษย์ และการก้าวสู่อนาคต นิทรรศการที่จัดขึ้นนี้ช่วยเปิดมุมมองใหม่ พัฒนาการของศิลปะจีนสมัยใหม่ แสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงด้านเนื้อหาเทคนิค และแนวคิดของศิลปินจีน จุดเริ่มต้นของศิลปะจีนสมัยใหม่ คือการเปิดรับแนวคิดตะวันตก ศิลปินจีนเริ่มนำเทคนิคเช่น การใช้สีน้ำมัน และมุมมองภาพแบบตะวันตก เข้ามาผสมผสานกับแนวทางดั้งเดิมของจีน งานจิตรกรรม แสดงสุนทรียะของคน ความละเมียดละไม การมองโลก สื่อสาร ความคิดอารมณ์ เป็นบันทึกประวัติศาสตร์ และเหตุการณ์สำคัญ ภาพวาดที่ถ่ายทอดเหตุการณ์ในยุคต่างๆ เช่น สงคราม การปฏิวัติ หรือการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ทำหน้าที่เหมือนบันทึกที่มีชีวิต บางครั้งประชาชนแสดงความคิดเห็นไม่ได้ งานศิลปะกลายเป็นช่องทางที่คนใช้สื่อความคิดความฝัน เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปเรือนรับรองรัฐบาลเตี้ยวหยูไถ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหวังอี้ สมาชิกกรมการเมือง ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านกิจการต่างประเทศ ประจำพรรคคอมมิวนิสต์จีน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีน เฝ้าทูลละอองพระบาท เนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนิน เยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีพระราชปฏิสันถานเรื่องความสัมพันธ์อันดีที่มีมายาวนาน และปีนี้ครบ ห้าสิบ ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน พระองค์ทรงมีบทบาทผลักดันมิตรภาพสองประเทศให้แน่นแฟ้น ทรงเป็นแบบอย่างที่ดี ทรงมีพระราชดำริว่าจีนควรร่วมมือกันช่วยเหลือประเทศที่ประสบภัย เช่นเมียนมา และจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว จีนส่งความช่วยเหลือและพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มกำลัง วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องรับรองโรงแรมไชน่าเวิลด์กรุงปักกิ่งที่ประทับ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายฉัตรชัยวิริยเวชกุล เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ พร้อมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก เนื่องในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนิน เยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนครั้งนี้ นักศึกษาไทยและนักศึกษาจีนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเคมีปักกิ่ง ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายบทกวีที่ร่วมกันแต่งอย่างตั้งใจ และจดหมายรายงานโครงการความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างมหาวิทยาลัยในประเทศไทย และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเคมีปักกิ่ง แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน